สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Random นะคะ ในช่อง Mormay Moryaa นะคะ วันนี้นะคะเมย์จะใช้ไพ่ Meaning Tarot นะคะ แล้วก็ไพ่คู่บุญมาขยายนะคะ วันนี้เรื่องราวจะเป็นเรื่องราวของใครนะคะ เรามาฟังค่ะ เป็นการ Random นะคะ ก็จะ สุ่มๆค่ะ สำหรับคนที่มีบุญสัมพันธ์กันนะคะ นี้ก็จะ เห็นแต่ไพ่เนาะ โอเค เรามาดูพลังงานนะคะของคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้กันนะคะ ว่าพลังงานของทุกท่านนะคะ ที่เข้ามานี่เด้งออกมาแล้ว ตึ๊ด ยังไงบ้าง ค่ะ ก็ คุณค่อนข้างที่จะ คนที่เข้ามานะคะคุณเหมือนกับมีเรื่องราวที่ทุกข์ใจเสียใจแล้วคุณต้องการ move on ออกมานะคะ มันเป็นสิ่งที่แบบ ที่คุณทำใจได้ยากลำบากมากๆเลยนะคะ มันเหมือนกับ สิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะ คุณรู้สึกทุกข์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 ใจมากๆนะคะ แต่ว่าคุณอยู่ตรงนั้นไม่ได้แล้ว ถ้าคุณอยู่ตรงนั้นอ่ะ คุณคิดว่าคุณไม่ไหวแล้วอ่ะ คุณต้องออกมานะคะ คุณเชื่อในเซนส์สัมผัสของตัวเองอะ ว่าคุณจะได้มีความสุข ถ้าคุณออกมาจากตรงนั้นนะคะ แล้วคุณจะได้เจอคน นะคะ ที่เข้ามา support คุณเป็นคู่ของคุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณก็จะได้เจอผู้ชายที่เขารักคุณมากๆ อยากที่จะดูแลคุณ แล้วก็มาสร้างครอบครัวร่วมกันกับคุณนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ คุณก็จะได้เจอผู้หญิงคนนี้นะคะ ที่เขาอาจจะมีเซนส์สัมผัสนะคะ หรือว่าหลายๆท่านอาจจะแบบดูดวงได้ด้วยนะคะ ได้เจอคนคนนี้ที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตให้มันเป็นครอบครัวนะคะ ให้มันมีความสุขมากขึ้น แต่ก่อนที่จะเป็นอย่างนั้นนะคะ ก็คือต้องมีประสบการณ์ ในชีวิตที่คุณรู้สึกว่าโหแบบมันหนักมากสำหรับคุณนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นฟีลนี้เลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเรื่องราวนั้นนะมันเป็นเรื่องราวอะไรที่คุณทุกข์มากๆนะคะ โดยใช้ไพ่คู่บุญ ค่ะ ก็อาจจะเป็นเรื่องราวนะคะ เรื่องราวที่คุณทุกข์อะค่ะ มันเป็นเรื่องราวอาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับการเงินด้วยก็ได้นะคะ เป็นเรื่องของการเงินการงานนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าคุณทุกข์ใจนะคะ ก็จะบอกว่ามัน ต่อจากเนี้ยชีวิตอะค่ะ หลังจากที่คุณ move on มาแล้วอะคุณจะร่ำรวยขึ้นนะคะ คุณจะมั่นคงมากขึ้นในเรื่องของการเงิน ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่มั่นคงแล้วถ้าคุณลงมือทำนะคะ คุณก็จะสมปรารถนานะคะ คุณจะสมปรารถนาที่คุณแบบตั้งใจเอาไว้นะคะ มันเหมือนเป็นเรื่องราวของการเงินนะคะ ที่โดดเด่นขึ้นมานะคะ ในเรื่องที่คุณทุกข์ใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ อาจจะขยายนะคะ ว่ามันน่าจะมีเรื่องราวอะไรเพิ่มเติม โดยใช้ไพ่ มั่งมีสีสุขแล้วกัน ใช้ไพ่นี้นะคะในการเปิดขยายเพิ่ม คือตอนนี้มันมีผลกระทบในเรื่องของการเงินการงาน แต่ว่าทุกอย่างอ่ะก็คือจะไม่ต้องกังวลนะคะ ก็คือคุณจะสมปรารถนา ไพ่ขึ้นแบบนี้ เรามาดูกันว่าเรื่องราวที่คุณ ทุกข์ใจนะคะ เป็นเรื่องราวอะไรนะคะ ก็เป็นเรื่องราว อาจจะเป็นเรื่องราวที่คุณ จะต้องตัดสินใจอะ เป็นเรื่องราวที่คุณจะต้องตัดสินใจนะคะ เลือก เนี่ยมันเป็นเรื่องราวเหมือนคุณอยู่บนเส้นทางที่คุณจะต้องตัดสินใจเลือก แล้วก็ มันเหมือนกับเป็นเหตุการณ์ที่คุณรู้สึกว่า ตัวคุณเหมือนกับ พลาดไปนิดเดียวอ่ะมันเหมือนกับ คุณเสียใจในสิ่งที่คุณได้เลือก คือก่อนหน้านี้คุณอาจจะไปเจอใครที่เขาอาจจะ เป็นคนที่ ไม่ทำถูกตามหลักเกณฑ์อ่ะ เป็นคนที่แบบ ที่เข้ามาในชีวิตคุณแล้วก็ทำให้ชีวิตคุณวุ่นวายปั่นป่วน เพราะว่าเขาคนนี้เหมือนเป็นคนที่เอาแต่ใจแล้วก็ ไม่ทำอะไรตามสิ่งที่แบบ ที่กฎระเบียบหรือว่า สังคมกำหนดไว้อะเป็นคนแบบ ดื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ทำตามกฎ แล้วคุณอาจจะทุกข์ใจในเรื่องของครอบครัวก็ได้ ในเรื่องของครอบครัวนะคะ ซึ่งคนคนนี้ที่คุณทุกข์ใจอาจจะเป็นครอบครัวคุณ แล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันพลาดไปแล้วอะไรเงี้ย แล้วคุณก็กำลังตัดสินใจว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหนดีเงี้ยค่ะ ซึ่งคนคนนี้เขาอาจจะเป็นสามีเก่าของคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นภรรยาเก่าของคุณ อาจจะมีลูกกันแล้วนะคะ แล้วก็ทำให้คุณต้องคิดว่า คุณจะทนอยู่กับคนคนนี้เพราะว่า คำว่าครอบครัว จะต้องสมบูรณ์หรือเปล่า เพราะว่าการที่คุณอยู่กับคนคนนี้มันอาจจะมีในเรื่องของปัญหาในเรื่องของการเงินเข้ามา เพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่คอยสร้างปัญหาในเรื่องของการเงิน แต่พอถ้าคุณหลุดออกมาจากคนคนนี้คุณจะร่ำรวยนะคะ หลายๆท่านก็อาจจะ เป็นถึงแบบอภิมหาเศรษฐีเลย แบบเมื่อกี้ไพ่ขึ้นนะคะ คราวนี้นะคะเราก็มาดูกันว่า คนใหม่ที่เข้ามาจะเป็นยังไง ค่อนข้างดีมากเลยค่ะ เขาจะทำให้คุณเป็น ถ้าคุณเป็นผู้หญิงอ่ะ ผู้ชายคนนี้นะคะ จะเข้ามาทำให้คุณเป็นผู้หญิงที่ มั่งคั่งนะคะ เป็นผู้หญิงที่แบบ โชคดีมากๆ เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่โชคดีที่แบบที่ใครหลายคนจะอิจฉาคุณนะคะ ถ้าคุณเป็น ถ้าตัวคุณเป็นผู้ชายอ่ะ คุณก็จะรู้สึกว่าเหมือนผู้หญิงคนนี้คุณไม่ต้องเป็นห่วง อะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เหมือนกับผู้หญิงคนนี้ดูแลตัวเองได้นะคะ รับผิดชอบตัวเองได้อะไรเงี้ย คุณไม่ต้องกังวลใจเหมือนกับคนเก่า มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นเหมือนคุณได้เดินหน้าเริ่มต้นชีวิตใหม่ นะคะ ชีวิตที่เหมือนกับมันสดใสอ่ะ มันไม่ได้แบบดิ่งดาวเหมือนกับครั้งเก่าๆนะคะ เหมือนกับอย่างที่บอกอ่ะ คุณอาจจะต้องตัดสินใจนะคะ ว่าคุณจะต้องเลือกทางไหน เพราะตอนนี้คุณคิดนะคะ คุณคิดคุณมีทางเลือกเยอะมากนะคะ ในชีวิตว่าคุณจะเลือกทำอะไร แล้วการ move on ของคุณ คุณจะต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย มันจะเป็นในแนวนี้ที่คุณจะต้องใช้ความคิดเยอะนะคะ แล้ว กับคนใหม่จะเป็นไงบ้าง ค่ะ กับคนใหม่นะคะ มันเป็นอะไรที่ คุณเนี่ยเหมือนกับ เจอความทุกข์ยากลำบาก หรือความทุกข์ใจมาก่อนเนี่ย มันก็ยังมี อะไรบางอย่างที่แบบ ที่คุณคิดว่าแบบ อาจสมมติว่าคุณถูกคนเก่าอ่ะกระทำมาอย่างเงี้ย ประมาณ 80-90% แล้วมันจะเหลือ10หรือ 20% ที่คุณยังคิดว่าเฮ้ยบนโลกใบนี้มันก็น่าจะมีคนดีๆเหลืออยู่หรืออะไรเงี้ยซึ่งคุณก็เจอคนใหม่คนเนี้ยแล้วคุณรู้สึกว่าเขาอะเหมาะสมที่จะได้หัวใจของคุณไป แล้วคือคนคนนี้นะคะเขาค่อนข้างมองการไกลมองอนาคตเขาไม่ได้เล่นเล่นกับคุณอะเหมือนกับเขาอยากที่จะสร้างครอบครัวร่วมกับคุณนะคะแล้วก็อาจจะมีเซนส์มีสัมผัสเหมือนกับคุณด้วยเช่นกัน แล้วก็เขาอะ เป็นคนที่เหมือนกับอยู่ในจุดที่แบบเขาพอใจแล้วอะเหมือนกับอิ่มตัวเหมือนอยู่ในจุดที่แบบสูงสุดของชีวิตแล้วนะคะดังนั้นอะ การที่เขาอะเข้ามาในชีวิตคุณอะเขาไม่ได้ต้องการอะไรจากคุณนอกจาก ความรักแล้วก็การสร้างครอบครัวร่วมกันนะคะอันเนี้ยเหมือนกับพวกคุณนะคะหรือว่า คุณและเขาอะค่ะอาจจะได้ เคยทำบุญร่วมกันนะคะใน สถานที่แบบ เก่าแก่โบราณอาจจะเป็นวัดวาอารามเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือ คุณทั้งคู่อ่ะจะได้กลับไปสถานที่นั้นนะคะ สถานที่ ที่คุณและ เขาหรือเธออะได้เจอกันมาก่อนในอดีตชาติอะไรแบบฟีลแบบเป็นพื้นที่โบราณประมาณนี้นะคะ โอเค แล้วคนเก่าจะเป็นยังไงนะคะ คนเก่าจะเป็นยังไงบ้าง เราก็อยากจะรู้เนาะ คนเก่าอ่ะเขาก็ ถามว่าเขาก็บางคนนะคะเขาก็อาจจะมีครอบครัวใหม่ก็ได้นะคะอาจจะไปมีครอบครัวใหม่นะคะ หรือคือเขาอะก็ยังคิดว่าครอบครัวคือสิ่งที่เติมเต็มเขาอยู่นะคะ แต่มันจะมีความขัดแย้งนะคะ จะมีความขัดแย้ง กับคุณน่ะแล้วก็หรือภายในครอบครัวเขาเองมีความขัดแย้งกันนะคะ ตัวเขาเองอ่ะเขาก็อยากที่จะ ได้รับความยุติธรรมจากคุณนะ เหมือนกับเขาอาจจะต้อง เขาก็ต้องคิดตัดสินใจเหมือนกับตัวคุณเนี่ยแหละนะคะ คือ ตัวเขาเองอ่ะเขาอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้คุณก็ได้นะเหมือนกับอยู่ห่างไกลกับคุณนะคะคุยกันส่วนใหญ่ก็จะผ่านทางแชทหรือการโทรศัพท์อะค่ะไม่ได้อยู่ใกล้กันแต่ก็ยังขัดแย้งกันผ่านทางโทรศัพท์หรือแชทก็ได้นะคะเขาก็คิดว่าตัวเขาเองก็มีสิทธิ์คิดนะว่าเขาอะไม่ได้รับความยุติธรรม นะคะเขาเองก็มีสิทธิ์คิด แบบนี้แล้วก็ซึ่งความจริงเป็นยังไงไม่รู้แต่ไพ่มันขึ้นแบบนี้นะคะว่าเขาต้องการได้รับความยุติธรรมแล้วก็เหมือนกับ เขาเองเขาก็คิดว่าเขาจะ เดินหน้าชีวิตไปยังไงนะคะเพราะว่าตัวเขาเองเขาก็อยากที่จะมีครอบครัวที่สมบูรณ์เหมือนกันนะคะเขาก็อยากให้ความเป็นครอบครัวเนี่ยมันยังคงอยู่ แล้วยังไงนะคะ แล้วมันดีไหม ตัวเขาเองอ่ะเขาก็ยังคิดว่าคุณอ่ะคือคนที่เขาอ่ะไว้วางใจสนิทใจด้วยนะ และเป็นคนที่อาจจะเป็นคนในอดีตชาติที่เคยแบบรู้จักกันมาก่อนในชาติก่อนนะคะ ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นกรรมร่วมกันอะระหว่างคนคนเก่ากับคนใหม่อะไรเงี้ยนะคะมีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันแล้วก็ ตัวเขาเองเขาก็เป็นคนที่ดูน่าเกรงขามดูดุดูอะไรอะไรเงี้ยดูน่าเกรงขามแต่จริงๆแล้วอะข้างในเขาอะเขาไม่ได้แบบเป็นในแบบภาพที่เขาสร้างหรอกนะคะจิตใจเขาก็อ่อนแอแหละแล้วก็ เขาก็คิดว่าเขาก็อยากจะตอบแทนบุญคุณบิดามารดาของเขานะคะมันยังเป็นสิ่งที่ดีๆที่เขายังเหลืออยู่นะที่เขา คือคนเนี้ยก็ไม่ใช่คนที่ไม่ดีเลยนะคะคือเขาก็ไม่ใช่คนแย่อะไรแบบเลวทรามอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังมีความดีความคิดดีๆที่ยังเหลืออยู่อะแหละว่าอยากจะทำอะไรก็คือตอบแทนบุญคุณ คนที่มีพระคุณอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณกับเขาอะมันไม่ได้อะมันมีแต่ความขัดแย้งกันทะเลาะกันนะคะ ที่ผ่านมาน่ะก็คือ เขาก็คิดว่าเขาก็ทำพลาดนะเหมือนแบบ เหมือนเขาก็คิดเหมือนกับคุณแหละนะคะว่าเขาทำพลาดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับ ตัวเขาเองอ่ะเขาก็อยากที่จะ ให้คุณมีชีวิตที่ดีแหละนะคะแต่ก็ ไม่ก็อาจจะละเลยไม่ใส่ใจคุณนะคะละเลยไม่ใส่ใจคุณแล้วก็ความคิดของเขาอะมันก็เหมือนกับเด็กที่ยังไม่รู้จักโตอะมันก็เลยทำให้ไปกันไม่ได้นะคะดังนั้นอะ เขาถามว่าเขาก็เลยอยากยังอยากที่จะเป็นครอบครัวกับคุณแต่ว่าตัวคุณอะไม่ไหวแล้วอยากที่จะเดินออกมาแล้วนะคะมันจะเป็นฟีลลิ่งแบบนี้ค่ะ แล้วคุณควรที่จะ ยังไงต่อเอาเป็นตัวคุณนะคะ ตัวคุณจะต้องยังไงต่อ ไว้ เดี๋ยวหาอะไรปิดไหม ไพ่ The Lovers ปิดนิดนึง ตัวคุณ ปึ๊บ โห คุณอ่ะ คุณก็อยากมีรักที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นความรักที่แบบ เหมือนถูกต้องตามหลักขนบธรรมเนียมอะไม่ได้แบบลักกินขโมยกินแล้วคุณก็ไม่คิดที่จะไปแย่งของใครด้วยนะคะ คุณเครียดมากเลยเหมือนคุณแบบเครียดสุดๆนะคะ เครียดมากแต่ว่ามันคือเวลาที่เหมาะสมแล้วแหละที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆอะนะคะได้รับเงินรับทองและได้รับโอกาสดีๆได้ใช้ชีวิตนะคะ ที่หลุดพ้นจากความกังวลอะนะคะแล้วคุณก็รู้ว่าคุณจะต้องทำงานหนักมากๆต่อจากเนี้ยมันไม่ได้ง่ายเลยนะคะที่คุณจะต้องดูแลตัวเองแล้วก็ถ้าคุณมีลูกคุณต้องดูแลลูกด้วยคุณคิดว่าคุณจะต้องทำงานหนักมากๆค่ะ ไพ่ขึ้นมาเหมือนกันเลย คุณเองก็มีนิสัยเด็กๆนะคะ แต่ว่าคุณอ่ะก็จะ คือความรักครั้งใหม่อะค่ะ มันก็จะเหมือนกับอยู่กันเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นความรัก หรือว่าตัวคุณเองอะคุณก็มีความรักจากครอบครัวนะคะ คอย เขาเรียกว่าคอย support จิตใจเยียวยาคุณนะคะ จากเรื่องของคนในอดีตอะไรเงี้ย ก็คือมีครอบครัวนะคะ รวมถึงอาจจะมีคนใหม่ที่เข้ามาอะไรเงี้ย ซึ่งตัวคุณเองอ่ะ คุณก็อยากที่จะมีรักที่มันสมหวังเนาะ มันก็ต้องถูกต้องตามหลักประเพณีอะไรอย่างเงี้ยแหละ คราวนี้คุณก็กลัวว่ามันจะลงอีดอกเดิมก็คือเหมือนกับเจอคนที่ไม่ใส่ใจนะคะ ก็แบบเหมือนแบบคนเก่าอ่ะก็ไม่ได้ใส่ใจคุณอะไรเงี้ย คุณก็แบบเฮ้ยคุณก็ไม่อยากจะเจอเหมือนเดิมแล้วอะมาคบกันก็ไม่ได้สนใจกันไม่ดูแลกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งคุณเองอ่ะก็อยากที่จะประสบความสำเร็จนะคะ เป็น The Winner เป็นผู้ชนะอะไรเงี้ย แม้ว่า แบบ สถานการณ์หรือว่าตัวคุณเองอะยังไม่ได้พร้อมอะไรขนาดนั้น แต่คุณคิดว่ายังไงฉันก็จะต้องเป็นที่หนึ่ง ฉันจะต้องชนะให้ได้อะไรเงี้ย ในสมรภูมิรบครั้งเนี้ยที่ฉันเดินออกมาชีวิตฉันจะต้องไม่พัง ชีวิตฉันจะต้องปังๆนะคะ ดังนั้นอะ คุณก็จะเอาชนะให้ได้นะคะ ซึ่งตัวคุณเองอ่ะ คุณก็รู้ว่า โชคไม่ค่อยช่วยคุณ <laughs> คุณต้องทำงานหนัก ที่รัก คุณจะต้องทำงานหนักนะคะ เหมือนกับคุณต้องทำงานหนักถึงจะมีเงินอ่ะ มันไม่ใช่ว่าคุณจะแบบมีโชคลาภ มีคนเอาเงินเอาทองมาให้ได้ง่ายๆอ่ะ มันต้องเกิดจากตัวคุณขยันทำงานอ่ะนะคะ ต้องเสียเหงื่อถึงจะได้ตังค์นะคะ แล้วยังไงนะคะ สุดท้าย นะคะ เนี่ยต้องลงมือทำนะคะ ต้องลงมือทำ แล้วก็ คุณจะสำเร็จนะคะ คุณจะไปอยู่ในจุดที่สูงสุดเลยนะคะ เป็นคนที่แบบคนเคารพยำเกรงด้วยนะคะ เป็นคนที่ คนเห็นแล้วแบบคนรู้สึก ผู้หญิงคนนี้หรือผู้ชายคนเนี้ยแบบน่าเกรงขามนะคะ ก็ ต่อจากนี้ก็คือจะเป็นชีวิตที่มีแบบ แต่เรื่องคือมีมันเป็นชีวิตที่คุณสรรสร้างขึ้นมาแหละนะคะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะทุ่มเท ให้กับ อดีตกับคนรักเก่าอะไรเงี้ย แต่ต่อจากเนี้ยมันจะเป็นสิ่งที่คุณนึกถึงตัวเองเป็นหลัก แล้วก็พยายามทำชีวิตตัวเองนะคะ ให้มันสำเร็จตามที่ได้ตั้งใจไว้ค่ะ ซึ่งไพ่ก็บอกว่าคุณจะไปอยู่ในจุดที่สูงสุดตรงนั้นนะคะ นี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับสมาชิกนะคะ เดี๋ยวเมย์จะ มีเปิดไพ่นะคะ ดูว่าในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ทุกท่านเนี่ย จะมีเรื่องราวอะไรให้ไพ่ช่วยบอกนะคะ ใครสนใจอยากสนับสนุนช่องนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกได้ค่ะ แล้วก็ยังมีคลิปเก่าๆนะคะ ให้ เพื่อนๆหรือพี่ๆน้องๆนะคะ ได้เข้าไปดูกันด้วยค่ะ วันนี้นะคะเมย์ก็ ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ